เรา จะสนทนากับ ศิษย์เก่าวิศวะจุฬารุ่น สามสิบสอง แต่สนทนากันด้วยเรื่องประเด็นทางเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจค่ะในตำแหน่งเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะคนปัจจุบันอืม
เอากันอย่างนี้เอากันนี้ intro กันสั้นๆนิดหนึ่งเขย่าขวดกันสั้นๆนิดหนึ่งในช่วงสามวันที่ผ่านมาไล่เรียงย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะ
ค่ะ เอาวันศุกร์เลยอืม
ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ข่าวลือเยอะ ลือที่หนึ่งลือว่าคุณอาคมรมวคลัง ไปหารือกับท่านนายกที่ทำเนียบเพื่อที่จะแก้สเปค แคมเปญไทยชนะ
อืม
จะลดหย่อนผ่อนปลนจะเปลี่ยนจากการหยอดเงินเป็นรายสัปดาห์เปลี่ยนเป็นคูปองนู่นนี่นั่นเยอะกันไปหมด
เราชนะอืม
ในเวลาต่อมา
อืม
ก็ลือกันอีกจะมีการ เพิ่มกลุ่ม ของไทยชนะ
อืม
จะเอื้อมไปประคองกลุ่มตกค้าง
กลุ่มตกค้างเก็บสำตก อืม
ที่เข้าไม่ถึงสิทธิ์ไทยชนะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่
เราชนะเราชนะอืม
นู่นนี่นั่น
อืม
เยอะกันไปหมดนะครับดังนั้นดังนั้นดับข่าวลือเคลียร์ทีเดียวเราจะไปกันที่
ค่ะ เลขาธิการสภาพัฒน์นะคะคุณดนุชาพิชยนันท์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณอมรรัตน์และคุณดนัยนะครับ
ครับครับ
ครับ
คุณดานุชาครับนี่ผมเพิ่งรู้นะว่าจบวิศวะจุฬาด้วยนะเนี่ย
อ๋อครับ ครับผม
<laughs> ไปต่อโทต่อเอกทางด้านเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ อ๋อผมผมจบโทวิศวะละครับ ผมไม่ได้ไม่ได้จบปริญญาเอกครับ
อ๋อ
ผมจบปริญญาโทครับ
อ๋อ
อ่าก็โท
ไปจบที่อเมริกา
จบโทจบโทก็วิศวะด้วย
วิศวะ อืมแต่นั่งเลขาสภาพัฒน์
ครับใช่ครับ
แล้วมาเป็นเลขาสภาพัฒน์เหรอฮะเนี่ย
อืม
อ๋อครับ
อืม
ครับ
เอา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 คุณดนุชาเรียนถามนิดนึงนะ เราชนะท่าทางจะไม่จบง่ายๆข่าวลือมันเยอะเหลือเกินลือกันตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ลือว่าจะมีการแก้สเปคกันนะฮะจะจ่ายเป็นคูปองแทน
อืม
เงินสดที่หยอดเป็นรายสัปดาห์อะไรต่อมีอะไรทวนอีกสักครั้งสิครับในเชิงนโยบายจะมีการปรับแก้อะไรหรือไม่ครับ
ยืนยันเพื่อลดความสับสนค่ะเชิญค่ะ
อ๋อ ก็ยืนยันนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเรายังไม่มีการปรับแก้เงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
ก็ยังเป็นเงื่อนไขตามที่ผ่านคณะรัฐมนตรีมานะครับ แล้วก็ที่ท่านรัฐมนตรีคลังได้ แถลงข่าวไปนะครับ คือก็ต้องเรียนนิดนึงครับว่าเมื่อวันศุกร์ที่ที่เข้าไป เรียนพบท่านนายกนะครับก็จะมีทั้งท่านรัฐมนตรีคลังมีทั้งท่านรองนายก
ครับ ครับ
รัฐมนตรีนะครับ ท่านสุพัฒนพงษ์แล้วก็มีผม
ครับ
แล้วก็มีทาง
ครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ท่านปลัดกระทรวงการคลังด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เข้าไปเพื่อเรียนความพร้อมในการทำดำเนินการโครงการนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ได้มีการเรียนท่านนายกไว้ว่า
ครับ
เราก็คงจะ พยายามให้ข้อมูลให้ความเข้าใจกับทุกท่านนะครับถึงข้อเท็จจริงที่จะดำเนินการโครงการนี้
ครับ
ก็ยืนยันนะครับว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่มีการปรับปรุงตัวเงื่อนไข
ครับ
ของโครงการไทยชนะนะครับ
ครับครับ
ครับ
ครับผมเชื่อเหลือเกินว่าเสียงวิพากษ์เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มากมากมายแก่กองทีเดียวมันก็เข้าหูท่านนายกทุกเรื่องทุกเสียงวิจารณ์เนี่ยนะท่านนายกเมื่อวันศุกร์ท่านถาม เรื่องอะไรเป็นพิเศษครับด้วยความด้วยด้วยด้วยความกังวลใจครับถามอะไรเป็นพิเศษครับ
อ๋อก็ไม่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับคือท่านก็ก็ คือทางความห่วงใยของท่านคือว่า ก็พยายามที่จะให้เราสามารถที่จะ เยียวยาให้ลดผลกระทบกับประชาชนให้ครอบคลุมมากที่สุดนะครับ
ครับ
ฮะ
ครับครับดังนั้นดังนั้นสิ่งที่ยืนยันณณที่นี้เพื่อดับข่าวลือก็คือเราชนะยังจ่าย เป็นรายสัปดาห์จ่ายเข้าเป๋าตังสัปดาห์ละ หนึ่งพัน รวมทั้งสิ้นเจ็ดสัปดาห์ก็ครบ เจ็ดพัน ประมาณนั้นน่ะนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังยืนยันตามนั้นไอ้เรื่องที่จะเปลี่ยนเป็นคูปอง
ครับ
คูปองไม่มี
มันมาได้ยังไงเนี่ย
เอ่อผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นการเอ่อคาดการณ์กันนะครับ เอ่อคือเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าตอนที่เราลงทะเบียนเนี่ยสุดท้ายแล้วจะมี
อืม
จำนวนประชาชนที่ต้องการได้รับผลกระทบต้องการรับการบรรเทาผลกระทบเนี่ยประมาณสักกี่คนแต่ก็คาดว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะต่างจากที่ประมาณการไว้นะครับ
ครับ
มากนักนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าจะอืมเชิญค่ะอืม ค่ะเห็นว่าจะมีกลุ่มเก็บตกต่างๆท่านนายกมีกังวลไหมเพราะมันก็เริ่มมีกระแสกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ติดเงื่อนไขต่างๆท่านนายกมีให้ไปดูเพิ่มไหมว่าจะเก็บตกที่เหลือแบบจะได้ดูทั่วถึงทุกกลุ่มเลย
ผมผมคิดว่าตรงนี้ฮะถ้ากรณีที่มีประชาชนท่านใดที่ เข้าข่ายแต่ว่า ยังมีปัญหาของการเรื่องของการเข้าถึงนะครับ ทางกระทรวงคลังเขาเตรียมระบบที่จะให้มีการ ร้อง หมายถึงว่ามีการแจ้งเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็มีการตรวจสอบฮะอันนี้ก็ก็ไม่ได้ไม่ก็เป็นระบบที่ที่มีการทำอยู่แล้วนะครับจากคราวที่แล้วด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ฮะ
ครับ ใครที่เข้าไม่ถึง ใครที่ตกหล่น ใครที่ตกค้าง แล้วคิดว่าไม่แฟร์กับตัวเองก็สามารถร้องไปที่กระทรวงการคลังได้นะ
ใช่ครับก็คงจะใช้เดี๋ยวคงมีเดี๋ยวจะมีการ ผมเข้าใจว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยอาจจะใช้กลไก ในพื้นที่ของกระทรวงการคลังนะครับในการที่จะรับเรื่องต่างๆนะครับเพื่อที่จะ ส่งเข้ามาที่ส่วนกลางนะครับ
ครับ ครับ
ฮะ
กลไกในพื้นที่ของกระทรวงการคลังเช่นได้แก่อะไรบ้างครับ นึกไม่ออก
ก็ปกติจะมีคลังจังหวัดอยู่นะครับแล้ว
อ๋อคลังจังหวัด
อ๋อให้คลังจังหวัดเป็นศูนย์อืม
ก็อันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยก็คงจะต้องทำงานร่วมกันกับทางกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับพวกศูนย์ดำรงธรรมต่างๆก็คงต้องประสานงานกันนะครับในเรื่องนี้ครับ
อืม อ๋อ ใช้ศูนย์ดำรงธรรมเป็นอีกหนึ่งเครือข่ายนะฮะ
ครับ
ครับ ครับ ทีนี้ ทีนี้ ทีนี้เห็นบอกว่า ประมาณสัก เอ่อ กลางกลางเดือนเมษายนน่ะนะครับ จะเป็นจังหวะที่จะมีการ หารือมีการทบทวนในเรื่องเราชนะ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
เอ่อผมคิดว่าในอย่างนี้ฮะตัวโครงการเราชนะเนี่ยเรา เอ่อจะจ่ายเงินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนานะครับ
ครับ อือหืออือหือ
ค่ะ
แล้วก็จะสามารถใช้เงินได้จนกระทั่งถึงเดือนพฤษภานะครับ
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
เอ่อทีนี้เนี่ยในส่วนที่บอกว่าจะมีการปรับปรุงเงื่อนไขโครงการเราชนะในช่วงเมษายนนี้ยังยังไม่ได้มีการคุยกันนะครับเรื่องนี้
อืม
ครับ
นะฮะเพียงแต่ว่าที่คุยกันไว้เนี่ยก็คือว่า
ครับ
เราคงต้องมานั่งดูเหมือนกันครับว่า ให้ดูสถานการณ์ณเวลานั้นนะครับ
ครับ
ว่าสถานการณ์การระบาดเป็นยังไงสามารถควบคุมได้หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วดูว่าเราควรจะต้องทำอะไรต่อครับ
ครับ
อืม
คือก็ต้องอย่างนี้ฮะว่าช่วงตั้งแต่ตอนนี้ไปเนี่ยก็คงมีการมีการติดตามสถานการณ์ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะสถานการณ์การระบาด
ครับ
ว่าจะมีแนวโน้มเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งทางสภาพัฒน์กระทรวงคลังนะครับ
ครับ
ก็ร่วมกันดูมอนิเตอร์สถานการณ์แล้วก็กำลังเตรียมก็เตรียมเตรียมเตรียมการกันอยู่นะครับว่า ถ้าเป็น scenario เอาไว้นะครับว่าถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจะต้องทำยังไงบ้างนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
ค่ะ อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องของการยืนยันตัวตนเนี่ย เพราะการไม่จ่ายเงินด้วยเงินสดเนี่ย เพราะกลัวคนไปเข้าคิวกด เอ ที เอ็ม แต่ตอนนี้มันมีปัญหาว่าคนก็แห่กันไปยืนยันตัวตนไปสมัครอะไรต่างๆ ตรงนี้เราจะแก้ปัญหาในครั้งต่อไปอะไรยังไงคะ หรือเรามองตรงนี้คือปัญหาไหมคะ
คืออย่างนี้ฮะที่คนที่แห่ไปยืนยันตัวตนกันในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ที่เราเห็นกันที่ธนาคารกรุงไทยอะไรพวกนี้คือ
ใช่คนแน่นมาก อืม
พอดีผมผมเองก็ก็เป็นพอดีผมมาไปติดต่อที่ธนาคารเหมือนกันช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
คนเยอะ อืม
ก็ก็ทราบว่าจริงๆที่เขาไปยืนยันตัวตนเนี่ยมันคือเป็นเรื่องของ กลุ่มประชาชนที่เขาลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะครับลงทะเบียนกระเป๋าตังมาแล้วก็ก็ไปยืนยันยืนยันตัวตนกับทางทางธนาคารซึ่งในการยืนยันตัวตนตรงนั้นเนี่ยทางธนาคารก็ให้ยืนยันได้ผ่านตู้
อืม
เอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ในช่วงระหว่างที่ยืนรอกันก็มีการ จัดระยะห่างกันพอสมควรนะครับก็พยายามที่จะไม่ให้อยู่ใกล้กันนะครับ
ครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเราชนะเนี่ยถอดแบบมาจากคนละครึ่งนะครับ ทำไมไม่ทำเป็นคนละครึ่งเฟสสามไปซะเลยมันไม่ง่ายกว่าเลยฮะ
เอ่ออย่างนี้ฮะ
มาทำเป็นไทยเราชนะ
เออเราชนะ
คือเรียน
ทำไม
อืม
อย่างนี้ฮะคือคือวัตถุประสงค์ของของโครงการเนี่ย มันจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว
อืม
ครับ
นะครับ
วัตถุประสงค์ค่ะอืม
โครงการเราชนะเนี่ยวัตถุประสงค์ หลักๆก็คือว่ามันจะมีอยู่สองเรื่องหลักๆก็คือหนึ่งก็คือช่วย ช่วยในการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการลดค่าครองชีพประชาชนส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของกลุ่ม กลุ่มประชาชนที่เราคาดว่ายังมีกำลังซื้ออยู่นะครับยังมีกำลังซื้ออยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็มีความประสงค์ที่จะมาช่วยกันในการ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศร่วมกันนะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยโครงการเราชนะเนี่ยมันจะเป็นโครงการที่เราที่ทำขึ้นมาเพื่อที่ต้องการบรรเทาผลกระทบกับผู้ที่มีความเดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
กลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการที่มีการ หยุดกิจการปิดอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับกลุ่มแรงงานนอกระบบพวกอย่างเงี้ยนะครับที่ที่เขา
อ๋อครับ ครับ
ที่เขาจะต้องได้รับผลกระทบแน่ๆนะครับจากการที่
ครับ ครับ ครับ
ปัญหาการระบาดนะครับ
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นการช่วยช่วยเหลือค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับครับ สรุปก็คือเราชนะนั้นก็มุ่งช่วยผู้ประกอบอาชีพอิสระแรงงานนอกระบบกลุ่มเหล่านั้นนะครับ แต่มันก็มีคำถามตามมา แล้วมนุษย์เงินเดือนภาครัฐ เช่นข้าราชการมนุษย์เงินเดือนภาคเอกชน ซึ่งอยู่ในระบบประกันสังคม ทำไมไม่ได้รับการดูแลบ้าง เขาอยากได้อย่างนั้น มีมันจะมีแคมเปญต่อเนื่องกันไหมครับ เป็นเราชนะภาคสอง แล้วก็โฟกัสไปที่มนุษย์เงินเดือนนะฮะมีไหมฮะ
เออ
มีไหมฮะ
มีเอ็กซ์ต้าให้ไหมคะกลุ่มนี้
มีไหมฮะ
เอ่อ
อืม
อันนี้ต้องเรียนอย่างนี้ฮะตอนนี้เรากำลังพิจารณาเรื่องพวกนี้กันอยู่นะครับ เหตุเหตุเหตุผลหลักๆที่ในช่วงนี้เรายังไม่ได้ไปครอบคลุมไปถึงกลุ่มที่อยู่ในประกันสังคมเนี่ย เพราะว่าในขณะนี้ แรงงานในระบบประกันสังคมได้มีระบบการช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับจาก
ครับ
ค่ะ
กองทุนประกันสังคมนะฮะ
ครับ
ในส่วนของข้าราชการพนักงานของรัฐเองเนี่ยขณะนี้ก็เรียนนำตรงว่า
ครับ
ก็ยังได้รับเงินเดือนอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ได้มีการลดเงินเดือน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ระดับความสำคัญของการช่วยเหลือตรง
ครับ
ตอนช่วงนี้นะครับในระยะเร่งด่วนตรงนี้เนี่ยแล้วก็
ครับ ครับ
ก็มองว่าก็จะต้องลงไปที่กลุ่มคนที่เขาได้รับความเดือดร้อนที่เป็นแรงงานนอกระบบที่ยังไม่มี
ครับ โอเค ครับ
safety net ในการช่วยเหลือนะครับ
ครับ ครับครับ
อันนี้เป็นอันดับแรก
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ในระยะถัดไปเนี่ยก็คงต้องมาดูนะครับในกลุ่มของแรงงานที่อยู่ในระบบเนี่ย
ครับ
เพราะว่า ก็แน่นอนนะก็ต้องมีผลกระทบในการลดชั่วโมงการทำงานหรือหรืออะไรก็ตามนะครับที่ที่ที่เกิดขึ้นในบริษัทของเขาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนนี้ ในขณะนี้ก็ได้มีการช่วยไประดับหนึ่งเหมือนกันนะครับในแง่ของกระทรวงแรงงานเองก็ได้มีการปรับปรุงเงื่อนไขเหมือนกันนะครับในเรื่องของเหตุสุดวิสัยว่าถ้า
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่ามีการประกาศในพื้นที่นะครับว่าให้หยุดกิจการชั่วคราวอย่างเช่นโรงแรมอะไรพวกนี้ในพื้นที่ที่มี การควบคุมสูงนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อย่างห้าจังหวัดนี้เนี่ย
อืม
อืม
เขาก็ผู้ประกอบการก็จะได้รับการช่วยเหลือนะครับตัวตัวแรงงานในระบบก็จะได้รับการช่วยเหลือทันทีจากกองทุนประกันสังคมอันมันก็
ครับ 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 ครับ
อืม
จะมีระบบของมันอยู่ในระดับหนึ่งขณะนี้นะครับ
ครับครับ
อืม
ไอ้ที่บอกว่ากำลังพิจารณาอยู่หมายความว่าพิจารณาที่จะช่วยเหลือต่อยอดจากประกันสังคมที่เขาช่วยอยู่แล้วใช่ไหมครับ หรืออย่างไรครับ
อันนี้ต้องเรียนอย่างนี้ฮะตอนนี้ยังตอบความยังตอบในรายละเอียดผมว่ายังยังผมยังไม่ขออนุญาตยังไม่ตอบตอนนี้
ครับ ครับ ได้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 
อ่าอ่าต้องคุย
นะครับ
ได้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 
ก่อนต้องดูก่อนอืม
ต้องขออนุญาตมาคุยกับทางกระทรวงคลังกระทรวงแรงงานอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ได้ได้ ครับ ครับได้ได้ได้
อืม
แต่ว่าต้องเรียนมาเรียนว่าขณะนี้เนี่ยกำลังดูอยู่หลายๆส่วนนะครับว่าจะทำยังไงโดยเฉพาะ
ได้ ครับ ครับ
ในส่วนที่มันอย่างที่ถ้าถ้าท่านถ้าคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์จำได้มันจะมีโครงการที่
ครับ
เป็นเรื่องของ co-payment ที่จ้างงานบัณฑิตใหม่
ค่ะค่ะ
นะครับ
ครับ
อืม
อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องมาดูอาจจะต้องมีการปรับปรุงมาเป็นเรื่องของการรักษาระดับการจ้างงานในในอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบนี่
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็
ครับ
มาตรการพวกนี้ครับก็ต้องเรียนว่ากำลังกำลังคุยกันอยู่กับทางกระทรวงแรงงานกระทรวงคลังว่าจะจะเดินแบบไหนยังไงนะครับในรายละเอียดครับผม
ครับ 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 โอเค ครับครับ
อืม